สวัสดีค่ะ บรรยากาศเย็นๆ มาเลี้ยงปลากันค่ะ เห็นไหม เห็นปลาไหม เริ่มมาแล้วนะ ปลารวม อันนี้เป็นปลารวมค่ะ เราก็จะเดินให้ไปเรื่อยๆ ย้ายที่ให้เขา <laughs> ย้ายที่ให้เขา มาเต็มเลย อันนี้จะเป็นปลาเทโพค่ะ ปลาเทโพ ปลาดุก แล้วก็ปลาบึก ปลานิล ก็มีปลาหมอด้วย แต่คือแบบปลารวมอะค่ะ เลี้ยงปลาไว้ทานเอง หรือเลี้ยงปลาไว้กินเอง ปลูกผักไว้กินเอง เนี่ยค่ะ จะให้อาหารสามวันให้ที เขาก็จะมีผักกิน เดี๋ยวเขาก็จะตามมานี่ เราก็จะให้เขาเป็นจุดๆ เพื่อที่จะให้ตัวเล็กๆเขากินได้ เพราะว่าถ้าอยู่ตรงจุดใหญ่ๆตัวเล็กไม่ได้กิน เขาก็จะตามมาอย่างเงี้ย ตามมาเรื่อยๆ เนี่ยก็จะมาอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะตามมา ปลาเขารู้ อืม ตอนเย็นๆก็จะบรรยากาศ แบบนี้ค่ะ ร่มรื่น <laughs> ตามมาถึงนี่อ่าเห็นไหมเห็นไหม เขาตามมา เราก็จะให้เดินวนรอบสระ ให้เขากิน ก็ตรงนี้เดี๋ยวเขาก็ตามมานี่ เห็นไหมเขาว่ายนำหน้าแล้วเขารู้ เขารู้เขาก็จะว่ายนำหน้ามา <laughs> เห็นไหมคะ ตามมา เขาก็ตามมากิน อันนี้ก็จะเป็นต้นไม้ เป็นที่อยู่ของปลาบึก เป็นที่อาศัยของปลาบึกค่ะ เนี่ยถ้าหว่านเขาก็มากิน เนี่ยปลาบึกเขาจะเข้าอันนี้คือปลาตัวเล็กเขาจะอยู่ริมฝั่ง ให้เขากิน เห็นไหมคะ ให้ปลาตัวเล็กๆเขามากินด้วย นั่นมีปลา ปลาช่อนปลาช่อน มีหมดค่ะมีทุกปลา อันนี้เป็นปลารวม เนี่ย เป็นที่อยู่ของปลาบึกค่ะ <laughs> อ้าปากเลย น้ำขุ่นน้ำขุ่น เห็นไหมคะ เขาก็จะมาประมาณเนี้ย เขาก็จะมากินของเขาอยู่อย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าเขารู้ว่ามีอาหารมาหว่านปุ๊บ ก็จะมาตามกันมาเลย เห็นไหมคะปลาบึก เห็นปลาบึกไหมคะ เห็นหนวด <laughs> เห็นหนวดด้วย อันนี้เป็นวังของปลาบึกเขา เขาจะอาศัยอยู่แบบใต้ต้นกฐินณรงค์ อันนี้มาตรงนี้ใกล้ๆ นี่ ตรงนี้ใกล้ๆ นี่เห็นไหม เขาจะว่ายตามมาแล้ว รู้ว่าจะได้กินอาหาร เขาจะว่ายตาม อันนี้เป็นวังปลาบึกค่ะ ก็จะเป็นสระ เป็นบ่อใหญ่อะค่ะ เป็นสระน้ำจะมีบัว เนี่ยเขาก็จะกินปลาบึกค่ะ เห็นไหมคะ โอเคนะคะ เรามาจบกันที่ตรงนี้กัน สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ